สวัสดีครับ จากบริษัท Pos to U นะครับ คลิปนี้จะเป็นการสอนวิธีการดู สินมูลค่ารวมสินค้าที่เหลือในสต็อกนะครับ มีวิธีทำอย่างไรนะครับ ก็ ศึกษาตามคลิปนี้ได้เลย ไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้าเข้ามาที่ระบบหลังร้านนะครับ เลือกในส่วนของรายงานนะครับ แล้วก็เลือกรายงานที่ชื่อว่ารายงานสินค้าคงคลัง รายงานนี้นะครับจะเป็นรายงานที่บอกจำนวนสต็อกณปัจจุบันนะครับ ว่ามีอยู่เท่าไหร่นะครับ โดยถ้าสมมติว่าต้องการฟิลเตอร์ให้ไม่เห็นจำนวนสินค้าที่มันเลขศูนย์ไปแล้วนะครับ หรือ หรือจำนวนที่ติดลบนะครับ ให้กดติ๊กตรงนี้นะครับ แสดงจำนวนสินค้าที่มากกว่าศูนย์แล้วกดค้นหาทีหนึ่ง นะครับ ก็จะได้ มันก็จะฟิลเตอร์ออกไปนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็จะมีถ้าเรามาดูในส่วนของด้านขวาในตารางนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกันสองส่วนนะครับ ที่เป็นปุ่มคำ ที่เป็นปุ่มลักษณะเหมือน Excel นะครับ โดย ทั้งสองปุ่มมันจะมีคุณสมบัติแตกต่างกันนะครับ โดยถ้าปุ่ม Excel นะครับ มันจะดึงข้อมูลที่เป็นอยู่ในตารางอันนี้ออกมาเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวทางผมจะสาธิตให้ดูนะครับ และอีกอันนึง Excel History นี้มันจะ สามารถฟิลสามารถเลือกได้ว่าว่าจะดูสต็อก ของวันเวลาใดณ เวลาศูนย์นาฬิกาศูนย์นาทีนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ จะได้เห็นชัดขึ้น ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนของการกดปุ่ม Excel อันนี้ก่อน นะครับ มันจะได้ไฟล์ Excel ออกมา แล้วเราก็เอาไปคำนวณจำนวนที่มูลค่ารวมที่เหลือได้นะครับ โอเค กดปุ่มปั๊บ มันก็จะได้ไฟล์ออกมานะครับ ให้มันก็จะให้เราเซฟไฟล์ Excel ครับ แล้วเราก็ไปกดเปิดไฟล์ Excel นะครับ ที่มันดาวน์โหลดมา มันก็จะถาม อันนี้ส่วนที่มันจะถามของ Excel นะครับ ว่าความปลอดภัยนะครับ ว่าต้องการให้เปิดไหมก็กดเปิดไป อ่า มันจะได้ไฟล์นี้ออกมาครับคล้ายๆมันจะคล้ายๆกับที่แสดงผล ใน ระบบหลังร้านเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ ใช้วิธีของการ วิธีรวมของ Excel เลยก็ได้ครับ จะบวกหรืออะไรก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าถนัด อย่างอันนี้ถ้าเราเอาเร็วๆนะครับ อยากดูแค่ตัวเลขก็ คลิกลาก คลิกค้างลากมา คุมจำนวนทั้งหมดนะครับ ที่ต้องการ แล้วก็ดูตรงส่วนซ้ำนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะบอกว่าเอ่อมีจำนวน ราคาสต็อกที่เหลืออยู่ในร้านนะครับ ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ ล้าน บลาบลาบลาว่าไปนะครับ อันนี้คือวิธีง่ายๆ หรือจะไปนั่งทำคำนวณให้เป็น Excel ก็ได้ เพราะอันนี้มันเป็นไฟล์ Excel ไปสามารถเอาไปทำคำนวณทำคำนวณต่อได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาสาธิตไฟล์อันที่สองกัน ไฟล์อันที่สองก็คือ Excel History Excel History นี้มันจะเหมาะกับต้องการดูวันใดวันหนึ่งที่ไม่ใช่วันณปัจจุบันนะครับ อย่างเมื่อกี้มันจะเป็นต้องดูข้อมูลมันจะเป็นข้อมูลณปัจจุบัน แต่อันนี้สมมติเราอยากรู้ว่าวันที่สต็อกวันที่ ยี่สิบ ณ วันที่ ยี่สิบ นะครับ เเวลาศูนย์นาฬิกาศูนย์นาที เวลาจะถูกบังคับนะครับ เป็นศูนย์นาฬิกาศูนย์นาทีทุกทุกครั้งนะครับ ทุกการดึงนะครับของ Excel History นะครับ เราจะเลือกได้แค่วันอย่างเดียว แต่เวลามันจะเลือกไม่ได้ เวลามันจะเป็นศูนย์นาฬิกาศูนย์นาทีตลอดนะครับ ก็เลือกวันที่ ยี่สิบ แล้วกดค้นหานะครับ แล้วมันจะได้ไฟล์ Excel ออกมาเหมือนกัน เหมือนกันเป๊ะเลยครับที่เหลือ อ่า มันก็จะได้ตัวรายชื่อออกมานะครับ แต่การดึง Excel History นี้มันจะเอ่อมันจะไม่ได้ฟิลเตอร์จำนวนพวกสินค้าจำนวนที่เหลือศูนย์ไปแล้วนะครับ ก็อาจจะเอาไปทำฟิลเตอร์เองใน Excel นะครับ หรือว่าถ้าจะคำนวณเฉยๆ ดูมูลค่ารวมเฉยๆ ก็ก็ดูได้เลยนะครับ ก็ทำเหมือนเมื่อกี้ลากมา เพราะยังไงบวกศูนย์ไปก็มันมันก็ไม่เพิ่มค่านะครับ ก็ลากมาอ่ะมันก็จะได้ราคาซ้ำประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถนำค่านี้นะครับ ไปแจ้งหรือไปทำรายงานหรือไปทำอะไรต่อได้นะครับ เดี๋ยวไปดูเพื่อคำนวณนู่นนี่นั่นต่อได้นะครับ วิธีการดูก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการดูคร่าวๆนะครับ แบบไวๆนะครับ ก็จะมีวิธีประมาณนี้นะครับ ก็ลูกค้าสามารถดึงข้อมูลเกี่ยวกับส่วนนี้ไปทำต่อได้นะครับ ก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ